ณ บัดนี้ ได้เวลาถึงเวลา นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิให้หัดนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา นึกบริกรรมภาวนา เอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ พุทโธ รวมจิตเข้ามารวมใจเข้ามา อย่าได้ตาม สังขารมารกิเลสมารไปภายนอก จิตใจของคนเรา จิตแท้ใจเดิมมันอยู่ภายในกายภายในจิต ไม่ได้ไปตามสังขารทั้งหลาย จะสังเกตได้ว่า เวลาจิตเราไม่สบายก็มีจิตดวงหนึ่งรู้ว่า บัดนี้จิตเราไม่สบาย เวลาจิตใจสบายก็มีจิตดวงหนึ่ง ว่า จิตเราสบายไม่สบาย นั่นแหละคือว่าจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายใน มันรู้อยู่ตลอดเวลาให้รวมกำลังเข้ามาตั้งภายในนี้ ธรรมดากิเลสมาร กิเลสราคะโทสะโมหะนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นมารเป็นพญามาร คำว่ามารคือว่าเป็นศัตรูคอยฆ่าคอยทำลายอยู่เสมอ ถ้าใครหลงไปตาม มารกิเลสแล้วชื่อว่าเป็นทุกข์เป็นร้อน คือมันคอยฆ่าคุณงามความดีของคนเราอยู่ทุกเวลา เวลาคนเราจะทำคุณงามความดีใดๆมีการทำบุญให้ทานมารก็มาเบียดมาห้าม คนเราจะรักษาศีลห้าศีลแปดมารกิเลสก็มาห้ามอีก คนเราจะนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ไม่ว่าจะทำคุณงามความดีอันใด มารนี่ก็คอยมา ทำลายอยู่ตลอดกาล เวลานั่งสมาธิท่านจึงให้ตั้งจิตตั้งใจว่าเราจะนั่ง ภาวนา มารกิเลสต่างๆเราจะไม่หลงไหลไป เรียกว่าตั้งสัจจะลงไปในหัวใจ และอธิษฐาน <coughs> ป้านใจของตัวเองไว้ ไม่ให้เลื่อนลอย เราทำอะไรถ้ามีอธิษฐานไว้สิ่งนั้นก็ ดีหรือว่าสวยว่างาม แต่คนเราถ้าไม่มีอธิษฐานไว้ จิตมันจะออกไปเมื่อใดเวลาใดมันก็ไปได้ เพราะอธิษฐานธรรมไม่มีในใจบุคคลผู้นั้น ถ้าผู้นั้นตั้งใจไว้ว่าเวลานั่งสมาธิภาวนาแล้วเราจะไม่ต้องคิดไปในที่ใดๆ รวมจิตรวมใจเข้าไปในองค์พุทโธ คุณพระพุทธเจ้า นึกเอาคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก หรือว่าให้มันทันจิตใจของตนทุกเวลา จนกระทั่งว่า ไม่พลั้งไม่เผลอท่านว่ามีสติ สติความระลึกได้ในกายเวทนาจิตธรรม สตินี้แหละ เป็นเครื่องระลึกอยู่ ว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควรก็ต้องอยู่ที่สติ ความระลึกได้ ความระลึกได้ก็คือว่าจิตดวงที่รู้อยู่นี่แหละเป็นผู้ระลึกได้ ระลึกว่าเราจะ สงบจิตสงบใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน อันธรรมดากิเลสนั้น มันมีตั้งแต่กิเลสหยาบหยาบยางหยาบหยาบหยาบทีเดียว ลงไปเป็นกิเลสอย่างกลาง เมื่อผู้ละกิเลสอย่างกลางได้แล้วก็ยังเหลือกิเลสอย่างละเอียด กิเลสอย่างละเอียดนั้นได้ชื่อว่า มองไม่ค่อยจะเห็นถ้าจิตใจไม่ตั้งมั่นเต็มที่ ก็หลงไหลไปตามกิเลสละเอียดนั้นอยู่เสมอ กิเลสละเอียดกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างหยาบนั้นมันเป็นของมองเห็นได้ง่ายแต่กิเลสอย่างละเอียดนั้น ความอยากความต้องการในอารมณ์ใดๆยังมีอยู่ในจิต ของบุคคลผู้นั้น จิตของบุคคลผู้นั้นก็พลอยหลงไหลไปกับกิเลสละเอียดนั้น มองไม่เห็นว่าตัวละเอียดมันก็เป็นกิเลสที่จะ สร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้เป็นชั้นๆไป อย่างว่ากิเลสกลัวเจ็บกลัวปวดกลัวทุกขเวทนาจะทำการงานอันใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ไม่กล้าทำก็คือว่ากิเลสอย่างละเอียดทั้งนั้นแหละ มันห้ามไว้ไม่ให้ทำ ถ้าผู้ใดพิจารณามองให้ทะลุว่า กิเลสตัวละเอียดนี่แหละมันหลอกลวงไว้ให้หลงอยู่ติดอยู่คล้องอยู่ มันแสดงออกมาอย่างว่า กลัวเจ็บปวดทุกขเวทนากลัวเหน็ดกลัวเหนื่อยกลัวเมื่อยกลัวหิวเหล่านี้แหละ ถ้าเลิกละมันออกไปแล้วก็เรียกว่าแจ้งใสภายในจิตใจของบุคคลผู้นั้น หรือว่าแจ้งจางป่างเขาก็ว่ามันแจ้งจางป่างเรียกว่าแจ้งหมดไม่หลง อย่างว่าจิตคนเรามันกลัวความตายอย่างนี้ เมื่อมันไม่แจ้งแล้วมันก็เอาละมัน เอาความตายมาหลอกลวง ว่าจะเจ็บ น้อยหนึ่งมันก็ว่าจะเจ็บมากคันเจ็บมากไปหน่อยมันก็ว่าจะตาย นี่แหละคือว่าปัญญาไม่รู้เท่าทันสังขารมารกิเลสมารอย่างละเอียด ก็เข้าใจว่ามันจะตายไปท่าเดียว หารู้ไหมว่าอันความตายนั้น มีใครเล่าในโลกนี้ กั้นกลางว่าไม่ให้ตายได้มีที่ไหน เป็นเด็กก็ตายได้ เป็นหนุ่มแข็งแรงก็ตายได้ ปานกลางมันก็ตายได้ชีวิตมนุษย์ ตั้งแต่เกิดจนถึงวันตายและมันตายได้ทุกวันทุกเดือนทุกปี เราจะมากลัวตายขี้เกียจขี้คร้านภาวนาอยู่ไม่ได้ เราต้อง เอาให้มันหมั่นขยัน รู้ว่าความตายนั้นถ้าถึงเวลาแล้วไม่มีใคร จะแก้ไขได้ หมอวิเศษอะไรก็แก้ไม่ตก หมอก็ยังตายได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังดับขันธ์เข้าสู่นฤพานก็คือตายนั่นเอง ส่วนรูปร่างกาย ส่วนจิตใจของพระพุทธเจ้านั้นเรียกว่าท่านไม่ตายแล้ว ท่านออกจาก ความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตน ออกจากร่างกายสารีระอันเป็นกองทุกข์นี่แล้ว จิตท่านก็ไม่ตายแล้ว มันตายแต่ร่างกายเท่านั้นเอง จิตมันไม่ตาย จิตมันแจ้งใส เลยไม่กลัวตายทีนี้เลิกละกลัวตายไปได้ แล้วว่าแจ้งใส สะอาดอยู่ คนเราถ้าไม่กลัวตาย ความหวาดสะดุ้งในความตายไม่มีในจิตแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใสสะอาด ก็เวลามันจะตายนั่งอยู่ดีๆมันก็ตาย นอนอยู่ดีๆมันก็ยังตามไปตายได้ เด็กเล็กยังไม่รู้ภาษาอะไรมันก็ตายได้ คนแก่คนชราหน้าที่จะสงสารคนแก่มันก็ไม่สงสาร เอาให้ตายได้ คนกำลังมีความสุขสบายอยู่ก็เอาตายได้ มรณะภัยคือความตายไม่มีใครจะไปทัดทานได้ เมื่อเป็นเช่นนี้จิตผู้ภาวนาอยู่ อย่ามามัวกลัวตายอยู่เลย ละคำว่าตายออกจากจิตหรือให้จิตสูงกว่าความตาย แล้วมันก็จะไม่ตาย ถ้ากลัวตายเท่าไหร่ยิ่งมาตายมาเกิด ก็คือตัวอุปทานความยึดถือ กลัวตาย ถ้าไม่กลัวตายภาวนาให้มัน ตีเตลิดไป ได้ว่าไม่ไปยึดไปถือ ตายก็ตามมันจะเกิดอยู่ก็ตามมันจะตายเมื่อใดเวลาใดไม่อยู่ในโครงการของผู้ภาวนา มันเป็นเรื่องของธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้ารูปร่างตัวตนของมนุษย์คนเรา ได้เวลาตายมันก็ตายได้เวลาเกิดเพราะมีกิเลสมันก็เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ปั่นป่วนวุ่นวาย เพราะความไม่อยากตายไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากทุกข์อยากจะมี นับตั้งแต่มีวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองอะไรต่อมีอะไรจิปาถะนับไม่ถ้วน อันนี้มันมาจากความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนในสมมุติอันนี้ ถ้าจิตไม่มาหลงไม่มายึดไม่มาถือ มันจะตายจะเกิดมันเป็นเรื่องของ ธาตุขันธ์เขาเป็นไปจิตใจผู้รู้โยภายใน อย่าได้มายึดมาถือ อย่าได้มาลุ่มหลงมัวเมาว่าเราจะตายเราจะเกิด ที่ไหนมันจะมีเรามีของของเราไม่มี โลกนี้เป็นของว่างไม่มีของใครเป็นเจ้าเป็นใหญ่ ความหลงต่างหากมันอยากเป็นนั้นอยากเป็นนี้อยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่รู้มันจะเอาไปไหน ดูเขาที่ตายไปเขาได้อะไรไป สามีภรรยาเวลาตายเขาเอาไปได้ไหม โลกของเขากี่คนกี่คนเวลาเขาตายเขาเอาไปได้ไหม พ่อแม่เอาไปได้ไหมพ่อแม่ตายเอาลูกเอาหลานไปได้ไหม ลูกหลานจะตายเอาพ่อแม่ไปได้หรือไม่ ภาวนาดูในใจให้มันแจ้งในใจของตัวเองจึงชื่อว่าเป็นธรรม ถ้าเราฟังแต่คำสั่งคำสอนคำบอกของผู้อื่นอันนี้มันก็ได้แต่เปลือกธรรม ยังไม่ได้เข้าถึงแก่นธรรม แก่นธรรมมันอยู่ในแก่นใจเรานั่นแหละ ใจที่ภาวนามองเห็นทะลุปุเป่งโป่งไปว่า เกิดมาแล้วมันแก่ชราจริงๆ เกิดมาแล้วมันมีความเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆ เกิดมาแล้วมันรอวันตายอยู่ทุกชั่วโมงนาทีวินาที แต่จิตมันมองไม่เห็นรู้ไม่ได้ก็เลยว่าตัวยังไม่แก่ยังไม่เจ็บยังไม่ตาย ยังไม่ตายทำไมเขาจึงตาย ให้เราเห็นอยู่ นั่นแหละ อย่าไปมัวกลัวอยู่กลัวเท่าไรยิ่งมาตายมาเกิด พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลโน้น ท่านไม่กลัว ท่านเข้าย่ำยี กิเลสราคะ กิเลสโทสะกิเลสโมหะ ในหัวใจท่าน ให้แหลกลานให้ทำลายไป จิตใจก็พ้นจากกิเลสราคะโทสะโมหะไป ไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อนกับมันอีกแล้ว เคยทุกข์เคยร้อนมาอย่างนี้ตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ยังจะมาเป็นทุกข์เป็นร้อนต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนั่นคือว่าไม่สมควร ท่านจึงให้นึกให้ภาวนาให้มันเห็นแจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเอง เมื่อเห็นแจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเองอยู่ที่ไหนมันก็แจ่มแจ้งที่นั่น นั่งที่ไหนทำก็ภาวนาที่นั้น ยืนที่ไหนก็ภาวนาที่นั้น เดินไปที่ไหนก็ภาวนาที่นั้น คือว่าภาวนาทุกลมหายใจ ภาวนาอยู่ในหัวใจของตัวนั่นแหละ แล้วความรู้ความเข้าใจต่างๆที่เป็นความหลงมันก็กลั่นกรองออกไปเอง ความรู้ความเข้าใจอันใดที่เป็นธรรมเป็นวินัยเป็นสัตถุศาสนา คำสอนของพระพุทธเจ้ามันก็จะแสดงขึ้นมาในที่นี้แหละ ไม่ต้องไปฟังธรรมที่อื่น ธรรมจริงๆก็คืออยู่ในจิต กายวาจาจิตของคนเหล่านี้ก็เป็นตู้พระธรรม เหมือนกับว่าเป็นตู้พระธรรม เป็นตู้พระไตรปิฎก เป็นตู้พระไตร ดูที่นี้ฟังที่นี้ปฏิบัติที่นี้ละกิเลสที่นี้ กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ ดับละที่นี้ ที่จิตที่ใจนี่แหละ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสว่า ปัจจตังเวทิตโพวิญโญหิ วิญญูชนทั้งหลายพึงรู้แจ้งปัจจตังจำเพาะจิตของตัวเอง จิตของผู้อื่นไม่ต้องไปรู้ รู้ก็ไม่ได้อะไร เปรียบเหมือนอย่างว่าผู้อื่นเขาบริโภคอาหารลงไปในปากในท้องเขา เขาก็หายหิวโหยโรยแรง ถ้าเรา ไม่ได้บริโภคอาหาร เพียงแต่เห็นเขาบริโภคเราก็ไม่หายหิว ยิ่งจะมีหิวมีโหยต่อไปไม่มีที่จบที่สิ้น ฉะนั้นเราต้อง บริโภคอาหารเอง เรียกว่าธรรมอาหารอาหารธรรม บริโภคอาหารธรรมนั้น <coughs> มีได้ทุกเวลา ความเกิดก็เป็นอาหารธรรม ผู้ใดพิจารณาเห็นแจ้งในความเกิด ว่ามันเป็นต้นตอแห่งความเกิดความตาย ก็ระงับดับ อารมณ์เช่นนั้นได้ ก็เหมือนกับว่า ได้บริโภคอาหาร กายก็อิ่มใจก็มีธรรมปีติ ในธรรมปฏิบัตินั้น ไม่หิวโหยโรยแรงประการใด ความขี้เศร้าเหงานอนก็หายไป ความขี้เกียจขี้คร้านมักง่ายก็หายไป ความโมโหโทโสก็หายไป อะไรอะไรเมื่อตั้งใจไว้ในที่สูงในที่ดี กิเลสราคะโทสะโมหะมันก็ตกออกไปหายออกไปเกลี้ยงเกลาไปโดยลำดับ ดังนั้นต้องตั้งใจ ละกิเลสอย่างหยาบได้แล้วก็ละกิเลสอย่างกลาง ละกิเลสอย่างกลางได้แล้วก็ละกิเลสอย่างละเอียด มันมีอยู่ในหัวใจของคนเราทุกคน แต่เมื่อเราไม่เพียรเพ่งดูให้ดี จิตมันจึงมาลุ่มหลงมัวเมาโย <coughs> ฉะนั้นต่อไปให้พากัน ทำความเพียรละกิเลส ยังจิตใจของตัวให้ผ่องใสสะอาด จงเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยใน ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความไข้ และความตาย ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง